อาชีพ Blade Master แบ่งออกเป็นสองสายได้แก่ Virtue Vice พร้อม skill ประจำอาชีพ สิบเอ็ด skill บ้าคลั่งศึก สร้าง damage แก่ศัตรูด้านหน้า ล่าแสง ปามีดคู่สร้าง damage ธาตุแสงแก่ศัตรู ทะลวงเงา แปลงเป็นเงาดาบ สร้าง damage ธาตุแสงแก่ศัตรูด้านหน้า สี่ ครั้ง สับสายฟ้า ฟันดาบสร้างลมพายุเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว คลื่นวายุ สร้าง damage สองจุดห้า วินาทีแก่ศัตรูด้านหน้า ใช้อีกครั้งจะกระโดดไปหาเป้าหมาย ไล่ล่า พุ่งโจมตีเป้าหมาย สร้าง damage และทำให้มึนงง สอง วินาที เงากลับ ล้างผลควบคุมของตัวเองทั้งหมด ทิ้งเงาไว้ที่เดิม และกระโดดไปด้านหลังระยะหนึ่ง สับทะลวง ปล่อยไอดาบไปด้านหน้า สร้าง damage ธาตุแสงแก่ศัตรูในระยะ รักสงคราม เพิ่ม Fatal Rate และ Block Rate ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่ม Fatal และ Block จำนวนหนึ่งต่อเนื่อง สิบสอง วินาที มีดไอจริง ขับไล่ศัตรูรอบๆ และสร้าง damage ขณะขับไล่ศัตรูโดนสิ่งกีดขวางจะได้รับ damage จำนวนมาก เลือดคลั่ง ล้าง debuff ทั้งหมดลด เอช พี เหลือหนึ่ง พร้อมได้รับอมตะ ห้า วินาที เล่นอาชีพ Blade Master พร้อมกันวันที่ สอง มีนาคมนี้